สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูพอลล่านะคะ ห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ครูพอลล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ชั่วโมงแรกใช่ไหมคะ เด็กๆ ชั่วโมงแรกเราจะมาเรียนเรื่องสถานการณ์การบวกนักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมี รูปภาพให้นักเรียนดูนักเรียนดูสิคะมีเด็กนักเรียนกำลังจัดหนังสือเข้าชั้นนะคะ เขาบอกว่ามีหนังสือบนชั้นแปดเล่ม หยิบหนังสือจัดใส่อีกสองเล่มนะคะ อันนี้คือเป็นโจทย์นะคะ เป็นสถานการณ์ที่ เกิดขึ้นในวันนี้ดูจากภาพแล้วก็มีสถานการณ์ให้นะคะะเราจะ หาคำตอบได้อย่างไรนะคะ เราก็จะมานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆอ่านับช่วยคุณครูค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ อ่าแล้วเรียนดูมีทั้งหมดกี่เล่มคะลูกสิบเล่มนะคะ แล้วเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เท่ากับ แปดบวกสองนะคะแปดบวกสองเท่ากับสิบนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆแปดมาจากไหนแปดก็คือมีหนังสืออยู่บนชั้นแปดเล่ม สองมาจากไหนสองก็คือหยิบหนังสือจัดใส่อีกสองเล่มนะคะ เอามารวมกันรวมกันก็คือวิธีบวกนะคะ เท่ากับสิบนั่นเอง นี่คือสถานการณ์สถานการณ์แรกนะคะ เราไปดูเราไปดูอีกสถานการณ์ค่ะ อ่ะ โอเค นักเรียนเห็นอะไรคะอ่ะมีสมุดสีฟ้าอยู่สองเล่ม และสมุดสีแดงหกเล่มนะคะ เด็กๆคะเรามาช่วยกันนับค่ะ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะมีหนังอ่ะมีสมุดทั้งหมดแปดเล่มนะคะ ทีนี้ประโยคสัญลักษณ์ของการบวกเราจะเขียนอย่างไร อ่ะบอกคุณครูด้วยค่ะ อ่าเก่งมากค่ะเด็กๆปรบมือให้ตัวเองด้วยอ่ะสองบวกหกเท่ากับแปด สองก็คือจำนวนสมุด จำนวนสมุดสีฟ้าสองเล่มนะคะ และหกก็คือจำนวน สมุดสีแดงหกเล่มสองบวกหกเท่ากับแปดนะคะ เอามารวมกันก็คือวิธีบวกนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ อ่าสถานการณ์ต่อไปอ่าสถานีสถานการณ์นี้คุณครูมีรูปให้นักเรียน นักเรียนลองเล่าเรื่องให้คุณครูหน่อยค่ะ เล่าเรื่องสถานการณ์การบวกนะคะว่านักเรียนจะเล่าเรื่องว่าอย่างไร อามาดูคุณครูจะเล่าแบบนี้นะคะสำหรับคุณครู คุณครูบอกว่าแก้วตามีดาวเด็กดีอยู่เจ็ดดวง แก้วตาทำงานเสร็จและส่งครูทันเวลา คุณครูเลยให้ดาวเพิ่มอีกหนึ่งดวง แก้วตามี ดาวเด็กดีทั้งหมดแปดดวง อ่า นี่คือสถานการณ์ที่ คุณครูเล่านะคะ เห็นไหมคะ อยู่ในสมุดของเรา มี ดาวเด็กดีอยู่เจ็ดดวง และคุณครูให้เพิ่มอีกหนึ่งดวง ให้เพิ่มก็คือ แก้วตาทำงานเสร็จส่งครูทันเวลา คุณครูให้เพิ่มอีกหนึ่งดวงนะคะ หรือนักเรียนจะสมมุติสถานการณ์เป็นคุณแม่กับคุณลูกก็ได้ หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับภาพภาพนี้นั่นคือการ เล่าเรื่องนะคะ เล่าเรื่องจากภาพเป็นสถานการณ์การบวกนะคะ เด็กๆ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าเราได้สถานการณ์แล้วเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร อ่า เก่งมากค่ะ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด อ่า เจ็ดก็คือมีดาวเด็กดีอยู่แล้วเจ็ดดวง สะสมไว้ได้เจ็ดดวง อ่า วันนี้คุณครูให้เพิ่มอีกเพราะส่งงานทันเวลาได้อีกหนึ่งดวง รวมกันแล้วเป็นแปดนะคะ ประโยคสัญลักษณ์เขียนไว้ว่าเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ อ่ะ ดูต่อไป สถานการณ์ต่อไปค่ะ อ่า เพื่อนผู้ชายบอกว่าไม่มีดินสอเลย อ่า ไม่มีดินสอ เพื่อนผู้หญิงบอกว่าให้ อ่า เพื่อนผู้หญิงให้ ใจดีไหมคะเด็กๆ อ่า ให้เพื่อนยืมนะคะ อ่ะ สถานการณ์นักเรียนเล่าเรื่องให้คุณครูฟังสิคะว่านักเรียนจะแต่งสถานการณ์นี้ว่าอย่างไร อ่า มาดูของคุณครูค่ะ คุณครูแต่งว่า ต้นกล้ามีดินสอศูนย์แท่ง ใบบัวให้ดินสอต้นกล้าไปหนึ่งแท่งนะคะ ดิน ต้นกล้าจะมีดินสอหนึ่งแท่ง จากเดิมอันนี้ก็คือศูนย์บวกกับ ตัวอะไร อ่า อันนี้ก็คือเรื่องของศูนย์นะคะ เรื่องของศูนย์บวกกับจำนวนอื่นๆที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ เด็กๆดูต้นกล้ามีดินสอศูนย์แท่ง ใบบัวให้ดินสอต้นกล้าหนึ่งแท่ง ต้นกล้าจะมี ดินสอหนึ่งแท่งนะคะ นี่คือคุณครูแต่ง นักเรียนขาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ อ่า เก่งมากค่ะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เท่ากับศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะศูนย์บวกกับจำนวนไหนก็จะได้จำนวนนั้นนะคะ ที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ นี่คือประโยคสัญลักษณ์ของ สถานการณ์ข้อนี้นะคะ ก็คือศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ อ่า เราไปดูข้อต่อไป เรามีรูปภาพให้ แล้วจะให้นักเรียนนะคะ บอกว่าสถานการณ์ไหนเป็นสถานการณ์การบวกนะคะ นักเรียนสังเกตดูดีๆค่ะ มีอะไรคะ มีรูปอะไรคะ มีรูปกระต่ายอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ดูสถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ สถานการณ์ที่หนึ่งบอกว่ามีกระต่ายสีขาวอยู่สี่ตัว มีกระต่ายสีน้ำตาลอยู่สองตัวนะคะ รวมมีกระต่ายหกตัว สถานการณ์ที่สองมีกระต่ายทั้งหมดหกตัวกระโดดเข้าป่าไปสองตัวเหลือกระต่ายสี่ตัวนักเรียนขานักเรียนคิดว่าสถานการณ์ที่หนึ่งหรือสถานการณ์ที่สองคะที่เป็นสถานการณ์การบวกการบวกสถานการณ์การบวกนะคะตัวเลขต้องเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะเห็นไหมคะมีกระต่ายอยู่สี่ตัว สถานการณ์ที่หนึ่งมีกระต่ายอยู่สี่ตัวเออมีกระต่ายสีขาวสี่ตัวตัวมีกระต่ายสีน้ำตาลอยู่สองตัวรวมคำว่ารวมก็คือเอามาบวกกันนะคะมีกระต่ายหกตัว นักเรียนดูนะคะสังเกตดีๆนะคะอ่านวิเคราะห์โจทย์ข้อสองมีกระต่ายอยู่หกตัวกระโดดเข้าป่าไปสองตัวเหลือกระต่ายสี่ตัวอันนี้ก็คือเดิมมีอยู่หกตัวกระโดดเข้าป่าไปสองตัวเหลือสี่ตัว นักเรียนคิดว่าข้อไหนเป็นสถานการณ์การบวกคะ สถานการณ์ที่ หนึ่งถูกต้องค่ะสถานการณ์ที่หนึ่งนะคะเป็นสถานการณ์การบวกนะคะ เรามาดูข้อต่อไปค่ะ เรามาดูสถานการณ์นี้มีอะไรเอ่ยมีมะม่วงนะคะมะม่วงสุกโอ้โหน่าทานจังเลย สีเหลืองน่าทานน่าน่าจะหวานเนาะเรามาดูสถานการณ์ที่หนึ่งค่ะ มีมะม่วงในจานทั้งหมดแปดลูกหยิบออกไปสี่ลูกห้านี่มีอยู่แปดลูกนี่หยิบออกไปและสี่ลูกเหลือมะม่วงสี่ลูก อ่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์การบวกไหมคะ อ่ามาดูสถานการณ์ที่สองค่ะ มีมะม่วงในจานสี่ลูกและนอกจานสี่ลูกมีมะม่วงทั้งหมดกี่ลูกอ่ามีทั้งหมดแปดลูกนะคะเนี้ยมีทั้งหมดแปดลูกนักเรียนดูสิคะพิจารณาอันนี้มีอยู่ในจานเดิมทั้งหมดแปดลูกหยิบออกไปสี่ลูกเหลือสี่ลูกอ่าเราต้องดูบรรทัดสุดท้ายนะคะอันนี้มีมะม่วงในจานสี่ลูกและนอกจานสี่ลูกมีมะม่วงทั้งหมดอันนี้เขาถามว่ามีมะม่วงทั้งหมดที่อยู่ในจานและนอกจานเท่าไหร่เขาตอบให้พร้อมแปดลูกอ่ะเด็กๆสังเกตค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนลูกที่เป็นสถานการณ์การบวกเอ่ย อ่าสถานการณ์ที่หนึ่งหรือสถานการณ์ที่สองคะอ่าเรามาดูเฉลยกันค่ะตึง มีมะม่วงในจานสี่ลูกและนอกจานสี่ลูกมีมะม่วงทั้งหมดแปดลูกนี่คือสถานการณ์การบวกนะจ๊ะอ่ะเรามาดู อ่ะ วันนี้นะคะสำหรับงานวันนี้ก็คือในหนังสือ ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะเด็กๆแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้เหมือนเดิมแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าหกสิบสามจ้ะหกสิบสามหน้านี้นะคะหกสิบสามเขาบอกว่าเขียนถูกในช่อง สี่เหลี่ยมที่เป็นสถานการณ์การบวกนะคะ แล้วเขาก็มีให้มีกี่ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่หกข้อนะคะ เด็กๆ ข้อที่หนึ่งบอกว่ามีแมวสามตัว แม่ซื้อมาให้อีกสองตัว รวมมีแมวห้าตัว คุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ข้อต่อมา ข้อต่อมา มีแมวตัวใหญ่สามตัว แมวตัวเล็กสองตัว มีแมวตัวใหญ่มากกว่าแมวตัวเล็กหนึ่งตัว พิจารณาดูดีๆนะคะ ข้อต่อมา มีแมวสีขาวสามตัว แมวสีน้ำตาลสองตัว มีแมวทั้งหมดห้าตัวนะคะ ข้อต่อมา มีแมวตัวใหญ่สามตัว แมวตัวเล็กสองตัว รวมมีแมวห้าตัวนะคะ ข้อต่อมาค่ะ มีแมวตัวใหญ่สามตัว แมวตัวเล็กสองตัว มีแมวตัวเล็กน้อยกว่าแมวตัวใหญ่หนึ่งตัว อ่ะ ข้อสุดท้าย มีแมวสีขาวสามตัว แมวสีน้ำตาลสองตัว แมวสีน้ำตาลน้อยกว่าแมวสีขาวหนึ่งตัว นี่คือหน้าหกสิบสาม ถ้าข้อไหนเป็นสถานการณ์การบวกนักเรียนก็ขีดถูกด้านหน้านะคะ นักเรียนอ่านแล้วก็ดูดีๆ นักเรียนอาจจะวาดรูปประกอบก็ได้นะคะ วาดรูปประกอบก็ได้ว่า เอ ตัวนี้มีแมวสามตัวแม่ซื้อให้อีกหรือดูในรูปภาพนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับหน้านี้ อ่าหน้าถัดมา หน้าที่หกสิบสี่ เขาบอกว่าเล่าเรื่องจากภาพให้เป็นสถานการณ์การบวก อ่า เล่าเรื่องจากภาพให้เป็นสถานการณ์การบวกค่ะ มีนักเรียนทำอะไรเอ่ย มีนักเรียนกำลังมายืนต่อแถวเล่นอะไร เล่นชิงช้านะคะ นักเรียนจะแต่งว่ายังไง นักเรียนแต่งใส่ด้านล่างได้นะคะ แต่งใส่ด้านล่างตรงนี้เนาะ อาจจะขีดเส้นแล้วก็เขียนก็ได้นะคะ ทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย อ่ะ สถานการณ์ที่สองมีรถค่ะ มีรถอยู่จอดอยู่ อ่า มีรถจอดอยู่ทั้งสองด้าน อ่า นักเรียนจะแต่ง อ่า เรื่องสถานการณ์การบวกอย่างไรนะคะ นักเรียนขีดเส้นแล้วก็เขียนตรงนี้ได้นะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูให้แบบฝึกหัดแค่สองหน้านะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูที่ วิดีโอของคุณครูก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ